ร้อยเก้าเก้า
โอ้ยถือโคตรขาดทุนพอดีละ นี่เลขมันเคลื่อนนี่เบิ้งเบิ้งจากอันนี้เอาสิบหกเออสิบหกนี่เบิ้งจากเบิ้งจากเข็มนี่
เมืองเลขสิบ
อ่าเดี๋ยวเรื่องทรงเนี่ยเราอาจจะได้ปรับนิดนึงนะครับสังเกตไหมครับ
ปรับใหม่อยู่ครับรอ
โอ้ฟรีอย่างแบนวะ อย่างหลังแบนวะ
โอ้
สวัสดีครับแป๊ดสวัสดีเยาวชนชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่างโคตรเอา Racing นะฮะวันนี้ <laughs> แล้วตามคำขอนะครับนะ <laughs> คอมเมนต์สักแหม่พี่ร้อยสิบห้าถึงไหนแล้ว <laughs> ทำแต่อีเขียวมรกตนะฮะเออเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังนะครับทิ้งช่วงเป็นสักนานแสนนานเลยนะนะฮะสำหรับร้อยยี่สิบห้าหรือว่าน้องมะลิของเรานะครับวันนี้ต้องขอบคุณคนดูนะครับที่ตั้งชื่อให้ นะครับผมตอนนี้มาอัปเดตกันเลยดีกว่านะครับเนี่ย สวยใสนะครับผมโอ้โห เติมลายเข้ามาแล้วครับผมท่านผู้ชม เนี่ยอ่ะใครที่ถามนะครับเรื่องลายรถนะครับถ้าแบบนี้เขาเรียกชุด part นะครับท่านผู้ชมซึ่ง มีจำหน่ายนะครับถ้าอยากได้อ่ะพิมพ์ตามนี้เลยอ่ะไม่ต้องไม่ต้องพิมพ์นะครับเดี๋ยวขึ้นไว้ตรงนี้ ไม่ว่า Shopee Lazada นะครับจะมีขายนะครับผมหลักร้อยเท่านั้นเองนะครับ หลักร้อยไม่ใช่ร้อยเดียวนะหลักร้อยนะฮะอยู่ในเกณฑ์หลักร้อยนะครับผมแต่
ร้อยเลยร้อยเก้าเก้า
โอ้ยถือโคตรขาดทุนพอดีละแต่จะบอกเลยนะครับว่าแต่ละลายเนี่ย มีหลายสีนะครับหนึ่งลายจะมีหลายสีนะครับแล้วก็จะมีรุ่นเวฟร้อยสิบแล้วก็ร้อยยี่สิบห้านะครับจะมีหลายรุ่นมากเอ้ยหลายลายมากเลยนะครับแล้วก็พวกออโต้ก็จะมีนะพวก พี ซี เอ็กซ์ อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นอีกลายหนึ่งอีกแบบหนึ่งไปนะครับท่านผู้ชมนะนี่นะครับอันนี้ผมก็ใส่ลายเมกาเข้าไปนะผม ยู เอส เอ นะครับ เยลโลเห็นไหม
อย่างวิธีทำความสะอาดนะ
ทำไมฮะ
ต้องเช็ดจากด้านในนะ
ครับ
เช็ดอย่างนี้เช็ดออกไปข้างนอก
ทำไมอ่ะ
ห้ามเช็ดสวนมาอย่างนี้
เพราะว่า
สติกเกอร์จะปลิว
อ๋อ
อ่าเป็นเทคนิค
มันเป็นสูตร
นะ
เยเคสาระสาระก็มีนะครับอ่ะให้ดูเนื้อลายก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับผมอันนี้ไม่ใช่สติกเกอร์เกรดธรรมดานะครับถือว่าเป็นสติกเกอร์ที่มีเกรดนะครับท่านผู้ชมสวยมากๆเลยเป็นไงเนี่ยผมวางแผนไว้แล้วนะคือที่ผมเอาสีขาวเพราะอะไรครับคือถ้าเราเติมลายไปปุ๊บเนี่ย เนี่ยเห็นไหม ผมได้ยินว่าน้องๆที่ทำงานอยู่ฮักสติกเกอร์บอกว่าโอ้ยพี่ผมเอารถคันนี้ไปลง TikTok แบบคนดูโคตรเยอะเออสวยนะเนาะ คนดูว่าไหมสวยเนาะ
อย่าว่าทำไมเราลงแม่งคนดูสองสามร้อย
<laughs> หน่อยโพด <laughs> เออแต่ก็สวยนะน้องมะลิแบบโอ้โหล้ำมากเลยอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตเรื่องเครื่องกันนะครับเครื่องเนี่ยผมยกไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะไม่ต้องถามนะครับว่ายกไปไหนเดี๋ยวดูหน้ากูผมยกไปร้านใกล้บ้านครับอืมผมลองคำนวณดูแล้วผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเรายกไปหาช่างบิ๊กอ่ะ จริงๆมันยกไปได้นะท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดเราแบบอยากจะไปดูว่าถึงไหนแล้วหรือว่าอยากจะเพิ่มอยากจะเติมอยากจะเสริมอยากจะแต่งอย่างเงี้ยคือเวลานั้นอ่ะมันจะลำบากให้คนดูคอมเมนต์สองอย่างนะครับคือหนึ่งเลย ก็เอาท่อแบรนด์นั้นๆนะครับ ที่คนดูคอมเมนต์นะครับ เพราะว่า ส่วนมากผมหยิบมาจากคอมเมนต์ทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรแต่งของบาโชกวยเนี่ยก็มีแต่คนคอมเมนต์แล้วก็ทำตามคอมเมนต์นะครับ ซึ่งน้องมะลิของเราเนี่ยก็จะทำตามคอมเมนต์เหมือนกันนะครับ สเต็ปอะไรท่อแบรนด์อะไรคอมเมนต์มาเลยนะครับผมด้านล่างนะครับผมนะ ถ้าคอมเมนต์นั้นถูกใจก็ตกลงปรงใจกันที่สเต็ปคอมเมนต์นั้นก็จะเอาคอมเมนต์นั้นมาทำเครื่องมาใส่ท่อแบรนด์นั้นๆ ก็คงไม่งงนะฮะเออโอเค เรามาดูรถกันต่อเลยดีกว่านะครับนะเดี๋ยวจะอัปเดตอย่างนี้นะครับทำลายมาเรียบร้อยนะครับผมเป็นลาย ยู เอส เอ จาก Hug Sticker นะครับซึ่งเราก็ขึ้นไปแล้วนะครับผมก็จะมีทั้ง Shopee Lazada หรือ
อืม
ติดต่อเพจนะครับได้เลยนะครับโช้คหลังเปลี่ยนใหม่นะครับเพราะว่าโช้คหลังผมมีผมมีสองคู่นะฮะอันนี้ก็จะใช้เป็นของอันนี้อ่ะไม่พูด ดูเอา
เออก็ถ่ายคนเดียวได้รอผมทำไม
ก็จะแค่
ฮะ
เดี๋ยวให้พี่ฟี่พูดต่อไงให้พี่ฟี่พูดต่อนะอันนี้เราเปลี่ยนโช้คแล้วนะพี่ฟี่เราโช้คนี้หน่อยพี่ฟี่ว่าเป็นอะไรยังไงแกนเท่าไหร่พี่ฟี่
<laughs> ตัวนี้ก็เป็นโอเคดีครับจากเดิมทีเราใส่ เอส พี เอ็น อยู่
เฮ้ยอย่าไปบอกเปลี่ยนได้เลย
อ่า
มกไว้แล้วนะ <laughs> ว่าท่านเนาะ
อ๋อบอกก็แล้ว เออมาทำมาทำ
ไม่ทันแล้วอ่าโอเคดีอันนี้สูงเท่าไหร่พี่ฟี่เนี่ย
สามร้อยมิลครับ
สามร้อยมิล
เป็นแกนยี่สิบหรือเปล่า
บอบอบอแกนยี่สิบนี่มันรถยนต์เลยเด้พี่
อ้าวเดี๋ยว
น่าจะเป็นแกนสิบหกมิล
สิบหกมันคือส่งหน่อยแต่ว่า
บอบอบอขันสิบสองเนี่ยเนี่ยเนี่ยขันสิบสองเนี่ยจะเป็นพวกนี้คิดว่านะ
อ่า
เนี่ยให้ดูให้ดู เออมีเวอร์เนียอยู่นี่หว่าเนี่ยพวกนี้น่าจะเป็นแกนสิบสองมิลเว้ยเฮ้ย
สิบสองมิลอันนี้น่าจะสิบหกอะถูกแล้ว
เอออันนี้น่าจะสิบหกถ้าแกนยี่สิบเนี่ยเท่ารถยนต์เลยนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองหาเวอร์เนียมาวัดนะครับซึ่งแกนตัวนี้ก็จะใหญ่กว่าปกตินะครับมันมันมีข้อดียังไงครับพี่ๆครับ
พอดีก็คือเวลาเด้งเวลาคืนตัว
เออ
ดึงดีนะ
เดี๋ยว
สำหรับผมการใช้งานมา ถือว่าโอเคเลยครับ
เออ
กับไอ้แกนสิบสองมิลอ่ะ
เออ
ไม่รู้ว่าสิบสองหรือเปล่านะ
เออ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 แล้วอันนี้มันปรับได้กี่ระดับนี้พี่มันปรับได้จริงไหมเนี่ย
ตัวนี้ผมหมุนดูแล้วอยู่ประมาณสิบเก้าถึงยี่สิบ
อ่าประมาณสิบเก้า ยี่สิบระดับประมาณนี้
ใช่ครับ
นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนขับนะครับว่าจะเซ็ตเท่าไหร่นะครับก็อยู่ประมาณมีประมาณสิบเก้าถึงยี่สิบระดับประมาณนี้
ถ้าเซตบ่อยก็สะอาดหน่อย
เดี๋ยว พูดละเซ็ตเลย <laughs> เดี๋ยวลอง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 เวอร์เนียวัดดูนะครับนะว่ามันกี่มิลกันแน่นะครับจะได้รู้นะครับโอ้ลายรถแม่งโคตรสวยเลยว่ะอาจารย์
อ๋ออันนั้นเช็ดอันนั้นเช็ด อ่าวันนี้วันนี้ ปั๊บ
อย่างจูนเลยครับเปิด
ยี่สิบบอกแล้วไม่เชื่อป่ะ
ฮะ ยี่สิบมิลเตี๋ย
นี่ไงมันสิบเก้าแล้วนี่
สี นี่เลขมันเคลื่อนเนี่ยเบิ้งเบิ้งจากอันนี้เอา สิบหกเออสิบหกนี่เบิ้งจากเบิ้งจากเข็มเนี่ย
เมืองเลขสิบเก้าละ
เห็นเนาะ เห็นไหมสิบเห็นไหมเกินสิบห้าไปได้หนึ่งอ่ะสิบหก
เนี่ยอันนี้หก
อ่าสิบหกอ่าสิบหกมิล
หกมิล
นะครับผมใส่พักเท้าเรียบร้อยนะครับตอนแรกกูว่ากะว่าจะไปใส่บักชอกกล้วยไม่ได้ใส่จ้อยนะฮะอ่าโอเคแล้วก็เดี๋ยวเรื่องเครื่อง <laughs> ก็ตามที่คนดูคอมเมนต์นั่นแหละนะครับนะว่าหมดแล้วแหละวันนี้ก็จะพามาอัปเดตสั้นๆนะครับผม
ลายรถสวยจัด
แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีอัปเดตอีกเรื่องไฟหน้ากับไฟท้ายกูบอกเลยว่าต้องเอาแบบล้ำๆไว้คนดู ธรรมดาไม่ได้ นะธรรมดาไม่ได้นะครับแล้วก็เรื่องระบบไฟเราจะทำยังไงพี่พี่
เดินใหม่หมด
เรียนว่าไดปะ
แรงก็ได้ครับแรงก็ได้
<laughs> เอาเราจะเราเราจะเดินยังไงพี่พี่เราจะเดินยังไง
ไม่เราจะเปลี่ยน step มันไงจาก
อ่า
ไฟที่มันสตาร์ทเครื่องแล้วไฟติดแล้วก็เปลี่ยนเป็นเปิดกุญแจแล้วติดเลย
เออ เออ
ไฟอะไรว่า เอ ซี กับ ดี ซี อะไรประมาณนี้แหละผมก็ไม่เก่งเรื่องไฟใช่ครับ
อ่าอะไรทำนองนี้ ก็คือเปลี่ยนระบบไฟ
ใช่ครับเปลี่ยนระบบไฟหมด
จากแบบสตาร์ทแล้วค่อยติด
ใช่
เปลี่ยนเป็น
เปิดกุญแจติดเลยพวกเรือนไม้ก็เหมือนกันครับ
อ่า
ใช่ครับเปิดกุญแจติดเลย
แล้วไอ้พวกอ่าไฟพวกตัวเลขอย่างนี้นะครับผมก็จะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะท่านผู้ชมนะคือผมไม่ชอบสีส้มไงผมชอบอะไรที่มันล้ำๆหน่อยนะครับ
จากเลขหนึ่งก็เป็นเลขสองจากเลขสองเป็นเลขหนึ่งอะไรประมาณ
ใช่ครับเราก็จะเอ้ยไม่ใช่นะครับผมเราก็โอ้โหจะไปสลับกันมั่วซั่วได้ไงล่ะเออแล้วก็เลือกไฟหน้าไฟท้ายนะฮะเดี๋ยวจะพูดให้ฟังคร่าวๆกันนะ มึงเห็นแบบนี้ใช่ไหม กูจะไม่เอาแบบนี้เว้ย
อืม
นายจะได้เห็นแบบนี้แค่แป๊บเดียวเว้ย นายต้องรอติดตามมันจะเป็นแบบบักเฉาก๊วยเลย
เพราะเราทำทำเครื่องเสร็จแล้วนายยังไม่เห็นไฟท้ายเราเว้ย
เออ เยียโดแล้วจะเอาไปไหนครับ
มันขาดครับ
แง่ไม่ใช่นะ <laughs> มันยังอยู่อยู่มันยังไม่ขาดนะ อ่ะโอเคนะครับไฟหน้าไฟท้ายเราพูดคร่าวๆกันนะครับนะ จะเห็นแบบนี้แค่แป๊บเดียวคุณรถอะไรไม่โคตรหล่ออ่ะน้องๆ เอออย่าล่อ
เย้
เต็มกราฟจัดเลยเอ้ยพี่พี่ปั๊มบนรองไงดี
ข้างบนน่าจะใส่ของแต่งแล้ว
เออของแต่งเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกที
เออแต่ของแต่งเนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นของอะไร
จะเป็นของแท้แน่นอน
เออของแท้แน่นอนนะครับนะส่วนปั๊มล่างก็เดี๋ยวรอรอรอปั๊มล่างมานะครับแล้วก็เหลืออะไรอีกไหม
แล้วข้าวก็หมดแล้วมีประมาณนี้ครับ
เออเฮ้ยแต่จริงๆเรามีชุดล้อสองสองสีนะ แต่ว่าคนดูอยากให้ใส่อีกสีหนึ่งสีอะไรลองคอมเมนต์มานะครับเอาสีที่มันแปลกๆนะเว้ยเราจะไม่ใส่ไม่ไม่ใส่แบบสีน้ำเงินสี
สีดำสีอะไรอย่างงี้ไม่เอานะ
สี <laughs> สีสีดำสีแดงสีน้ำเงินอย่างนี้ไม่เอานะเอาสีแบบแปลกๆเอออย่างสีเขียวเออสีเขียวไหม
อืม
สีเขียวเป็นไง ถ้าเกิดน้องมะลิสีเขียวเป็นไง เออเนี่ยมีคนแซวนะครับว่าเหมือนอ่าอะไรนะรถรถพี่แบงค์อ่ะรถสจอ่ะเอ่อ อะไรนะขาโบอ่ะเออเหมือนขาโบนะฮะมันก็จริงๆผมไม่ได้ดูมาจากพี่แบงค์นะครับมันบังเอิญนะครับที่ ผมอยากได้สีแป๊ดๆแล้วมันเจอสีนี้พอดีไว้ท่านผู้ชมอ่ะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราจะเอาอีกสีหนึ่งมาแซมเข้าไปนะครับเพื่อแบบว่าเบื่อสีนี้จะได้เปลี่ยนอีกสีหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะ น่าจะหมดแล้วแหละเออเออเรื่องแบตหน่อยเรื่องแบตเรื่องแบตเนี่ยที่เราบอกว่าเราจะเปลี่ยน ระบบไฟจากสตาร์ท ค่อยค่อยชุดไฟติดใช่ไหมเปลี่ยนเปลี่ยน
เพราะ ไฟท้ายไฟหน้าเราจะทำเป็น แอล อี ดี ทั้งหมด
อุ้ยบมกไว้ติเอาโอเคโอเคเราพูดคร่าวๆเลยนะคือไฟหน้าไฟท้ายเราจะทำเป็นแบบ
บอ
แอล อี ดี นะครับเออ
อ่าเพราะฉะนั้นแบตเราต้องเพิ่มประสิทธิภาพขึ้นมา
อ่าปกติมอไซค์แบตกี่แอมป์พี่พี่พี่
ห้า แอมป์
ห้าแอมป์เนาะเราจะเปลี่ยนเป็น
เราจะเพิ่มเป็น เจ็ด แอมป์
เจ็ดแอมป์นะครับผมก็จะมีเขาเรียกว่ากระแสไฟที่เพิ่มมากขึ้น
เพิ่มมากขึ้นครับ
เออนะครับนี่แหละครับผมก็จะเป็นคร่าวๆนะครับสำหรับ อี พี นี้ของน้องมะลินะครับคือผมก็อยากถ่ายให้คนดูดูอยู่นะครับผมไม่รู้ว่าน้องมะลินี่มี เอฟ ซี เยอะหรือเปล่านะครับใคร เอฟ ซี น้องมะลิก็กระทืบไลค์ให้ถึงพันไลค์หน่อยนะครับ
อืม เมื่อวานมาหาสองคน
อะไรนะ
เมื่อวานมาหาสองคน
ยังบ่จบอยู่ติง่วงอยู่เนี่ยผู้ใดมามาหาสองคนเนี่ย
มาหาพี่วิวสองคน
เออ วันนี้เราถ่ายวันที่ วันที่เท่าไหร่วะมือเนี่ย
ต่อจากเมื่อวานแหละวันนี้
สิบสี่ กรกฎาคมวันที่เราถ่ายแต่วันลงคลิปนี่ไม่ไม่รู้วันไหนนะ
อืม
แต่เราถ่ายเนี่ยสิบสี่กรกฎาคมใครมาหาผมสิบสามกรกฎาคมทักแชทมาด่วนกูงงมากเลยไม่รู้ใครนะครับนะอ่ะพูดอ่ะก็จะปิดคลิปนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรื่องทรงเนี่ยเราอาจจะได้ปรับนิดนึงนะครับสังเกตไหมครับ
ปรับใหม่อยู่ครับรอใส่เครื่องรอใส่อะไรก่อน
เออเราต้องรอใส่เครื่องก่อนนะครับท่านผู้ชมนะ แต่ผมส่งเครื่องไปแล้วแหละ สังเกตไหมครับว่าหน้าเนี่ยจะเชิด
แต่ไปนั่ง
โอ้โหรถอะไรก็ไม่รู้ว่าหล่อจริงๆเลยครับน้องๆยังก็
นั่ง นั่งลงไปพอดีนะ นั่งไปก็พอดี
เอาเนาะ
ใช่
ไม่ไม่ผมรู้สึกว่ามันหน้ามันเชิดอ่ะคนดูว่าไง โอ้ฟรีอย่างแบนวะ อย่างหลังแบนวะ
โอ้ยเอาไปบ่ดูแลเนาะน็อตก็หายสองตัวสามตัวโอ้
ว่าได้ขี่อยู่ นอดกายซอกตัวเนาะเสียไปเซกับบ่รู้เอาโอเคอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเพิ่มเติมหน่อยใครอยาก ใครอยากให้ใส่กันตกหรือว่าไม่ใส่อันนี้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับนะ อ่ะโอเคหมดแล้วแหละ ว่าไงครับเปิดอย่ารอเอาเฮ้ยยังจูนเลยครับน้องมะลิอ่ะโอเคน่าจะหมดแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับที่อัปเดตน้องมะลิ
ขาวโบ๊ะ
จบแล้วนะครับผมกับการอัปเดตน้องมะลินะครับนะ ก็ขอบคุณที่ถามหาน้องมะลินะครับแหมคิดว่าทุกคนจะลืมไปซะแล้วนะฮะชอบคันนี้ชอบน้องมะลิก็กระทืบไลค์ถึงพันไลค์นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ มันก็สวยแล้วเนาะ แจ๋วเดี๋ยวก่อนนะครับก่อนที่จะจากกันไปนะครับอยากให้น้องๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสำนี้นะฮะสามสองหนึ่งแยกแจ๋ว